เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม krampus อีกแล้ว เฮ้ย ลงไปชั้นล่างก่อนแหละ เฮ้ย เฮ้ยมาเว้ย เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ให้ตายดิ้นดี มีอะไรอยู่แถวนี้ หาให้หมด เฮ้อ แม่งเอ้ย มันอยู่ด้านนอกนี้แหละ
Christmas is only for good children, Jimmy. You were not a good child.
ไม่มีอะไรที่แบบ จะไอ้นี้ได้นะ นี่มันซ่อนไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ซ่อนไม่ได้จริงๆด้วย เอ้ย มันมาแน่ๆที่เรารู้คือมันมาแน่ๆยังไงกี่ยังไง แป๊บ มึงอยู่ที่ไหนวะ โอ้ยห้องแถวนู้นโดนซีลหมดแล้ว ลงไปชั้นล่างดีกว่า ให้ตายเถอะ ดูของที่นี่สิ มันเป็นที่ที่น่าค้นหามากเลยนะ หาดูก่อนครับมันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เห็นเฮ้ย อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มันขึ้นไปชั้นบนแล้วว่ะ ผมไม่รู้นะว่า โอ้โห เป็นผีที่โวยวายมากๆเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย มันขึ้นไปบนแล้ว หาของแถวนี้ เฮ้ย มันวิ่งขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยว มันไม่มีอาวุธให้เราเก็บเลยนะ เฮ้ย รู้สึกว่ามันจะมานี่ปะเนี่ย นี่อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มาวะ มาว่ะ มันมาครับ ถ้ามันมาตรงนี้นี่งานงอกเลยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แวบแวบ มันอยู่ฝั่งนู้น มันเดินบ่นครับ เฮ้ยห้อง เฮ้ย เฮียเอ้ยเฮียเอ้ย
Come here now.
อะไรวะเนี่ยง่ายดายจัง